สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง มาเดอร์ Channel วันนี้ก็ จะพาทุกคนมากินลาบเนื้อ กินลาบเนื้อขมๆ ใช้สะเดาในการทำนะทุกคน วันนี้ก็มี แตงกวา มีกะหล่ำ มีผักอะไรเนี่ย กวางตุ้งจีนหรือเปล่า มีต้นหอม มีใบบัวบก มีผักหนอกผักหนอก แล้วก็มีข้าวเหนียวร้อนๆนะคะทุกคน พามาหาเพื่อนกินข้าวค่ะทุกคน แล้วก็มีเหมือนเดิมค่ะนมแก้แสบท้องเพราะว่าเผ็ด แต่ละวันกว่าจะได้กินข้าวก็บ่ายนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรากินกันเลยทุกคน อันนี้เป็นเนื้อแบบ เนื้อไอสันในนะทุกคน อยากกินแบบขมๆแต่หาซื้อบีขมยังไม่มีใช้สะเดาก็ ช่วยได้ทุกคนขมมานิดนึง แต่ความเผ็ดไม่ต้องพูดถึง อืมเพื่อความสวยงาม กะหล่ำที่นี่หัวใหญ่มากนะคะทุกคนดู คือ เราจะรู้ความใหญ่มันนะ จะมองออกหรือเปล่าหัวประมาณเท่าถาดนี่มั้ย หัวใหญ่มาก เบื่อฝีมือตัวเองนะเด้อ อืม อืม ข้าวเหนียวยังนุ่มเพิ่ง แช่น้ำไว้ตอนเช้าเอง บ่ายๆนึ่งก็นุ่มทันอยู่เว้ย บางทีคนเราก็ลืมไว้ลืมแช่ข้าวเหนียวตอนคืนนะทุกคน อยากกินก้อยดิบเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่า เนื้อที่นี่มันไม่อร่อยเหมือนเนื้อบ้านเรา ช่วงนี้ก็ยอดผู้ติดเชื้อที่เยอรมันก็เพิ่มสูงขึ้นทุกวันนะครับ ก็อยู่บ้านแล้วก็กินดีที่สุดนะวะ แตงกวาลูกใหญ่ ใบบัวบก ส่งมาขายที่นี่ใหญ่มาก ข้าวหลามกรอบมาก หนีมากินอยู่ครัวทุกคน แฟนเอ่อทำโฮมออฟฟิศทำงานอยู่บ้าน เขาก็จะคุยโทรศัพท์กับลูกค้าตลอด ทีนี้ พอเราจะได้กินได้อัด ไปอยู่ข้างนอกก็เสียงดังแล้วทุกคนรบกวนเขา ข้าวหลามบ้านเขากรอบและหวานมาก ใส่พริกหน่วยน้ำ อืม วันนี้แต่งตัวว่าจะออกไปช้อปปิ้ง ทั้งฝนทั้งหิมะ จะเอา อันไหนไม่รู้ไม่ได้ออกไปเลย จากฝนจากหิมะตกสลับกันอยู่นั่นแหละ ก็เลยไม่ได้ไป มันหนาว ปกติก็หนาวอยู่แล้ว แต่ถ้ามีทั้งฝนทั้งหิมะมันก็จะ double หนาวนะคะทุกคน หนาวแห้ง เผ็ดนะเนี่ย ใส่พริกไปด้วยครับ ถ้ามีพริกสดจะได้กินลูกโดดอยู่เนาะ รอให้ถึงหน้าร้อนหน่อย ข้าวเหนียวนุ่มเป็นเม็ดมาก อืม แช่ประมาณแปดเก้าโมงบ่ายโมงนุ่ม นุ่มเฉย อันนี้ก็เป็นพริกที่เราปลูกตอนช่วงไอ้หน้าร้อนนะทุกคน เหลือกินจนมาถึงทุกวันนี้ คุ้มมาก อืม อืมแซ่บ ข้าวเหนียวนุ่มมาก แซ่บหลาย กินผู้เดียวก็แซ่บ อืม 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 ใส่กันเนี่ย หอมๆเข้ากัน หวานมาก ผักแต่ละ โอ้ยเสียงตู้เย็นดัง ขออภัย ผักอันนี้ซื้อมานานแล้วกินไม่หมด มันก็เป็นเหลืองๆ ไม่ค่อยได้กินสดไม่เคยนะลองกินดู โทรศัพท์แพนมาพักก่อน กลับมาจากทุกคน นี่แหละคือโฮมออฟฟิศ เวลาลูกค้าเขาโทรมาเราก็ต้องเงียบนะคะทุกคน เราก็จะอยู่คนเดียวแบบ แบบเงาๆ กินต่อ ดีนะที่รอบนี้คุยไม่นาน ไม่งั้นเหรอ เอาไว้ในช่องฟิตนานจนเกิดใหม่ เอ้า ตู้เย็น หวาน ผักมันเย็นมาก ใบเลยเป็นสีนี้ทุกคน <coughs> กินกินหยุดหยุดย่อยพอดี หมด โทรศัพท์เข้ามาเราก็ต้องหยุด หวาน ไม่เคยกินสดเลยเนี่ยแทบจะไม่ ช้อนผัก ได้ยินเสียงข้อความไหมทุกคน บางครั้งข้อความมาโทรศัพท์ก็จะตามมา รอบนี้ไม่ตามเว้ย เมื่อไหร่โควิดจะหายก็ไม่รู้ โอ้ เมื่อไหร่โควิดจะหายก็ไม่รู้ ไม่ไหวจะเคลียร์ ต้องอยู่แบบเงียบๆหลบๆ ถ้ามีลูกตอนนี้คนแย่ ต้องพาลูกออกจากบ้าน เพราะว่าแฟนก็ทำงานอยู่บ้าน เสียงก็ดังไม่ได้ ไม่อยากคิดสภาพ ความทรมานของฉันที่ต้องไปอยู่ข้างนอก แบบหนาวๆ เสี่ยงต่อโรคด้วยทุกคน ใส่เครื่องเยอะมาก เห็นไหมก้านสะเดา ขม อยากกิน ลาบแบบขมๆ ยังหาซื้อบีไม่ได้ทุกคน หวานนะเนี่ยผักอันเนี้ย อืมเหมือนผักกาด เหมือนผักกวางตุ้ง บางครั้งกินก็ขม อันนี้หวาน แต่ เริ่มอิ่มข้าวเหนียวเน้นผักแล้ว ข้าวเหนียวนี่กินเยอะไม่เคยได้ เผ็ดละ อืม ติดปาก ดื่มนมนะทุกคนดื่มนม ว่ายังไม่ได้กินข้าวตอนเช้าถ้ากินเผ็ดๆอย่างเงี้ยมันต้องดื่มนม โอ้ย กินข้าวคนเดียวมันหนึ่งปีเต็ม ส่วนมาก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กินคนเดียว ไม่อยากเชื่อว่าข้าวเหนียว เพิ่งแช่ตอนเช้า มันจะนุ่มขนาดนี้ อิ่มแล้วจ้ะทุกคน เดี๋ยววันหลัง จะซื้อสตรอเบอรี่หน้าหนาวมาพาทุกคนกิน ลูกคนนี้ ใหญ่มาก แต่ไม่หวานเหมือนสตรอเบอรี่หน้าร้อนไม่รู้ว่าเขานำเข้ามาจากประเทศไหนทุกคนเห็นใน ซูเปอร์มาร์เก็ต มีแต่เครื่องมัน เราก็จะไปซื้อมากินนะคะทุกคนเพราะว่า เราอยากกินของเปรี้ยวเพราะว่าสตรอเบอรี่หน้านี้ที่มานำเข้าจากประเทศอื่นมันเปรี้ยวเนาะหรือ และเราก็จะมากินกับน้ำพริก แต่ลูกใหญ่มากนะคะทุกคนลูกเท่านี้ แล้วก็ไอมะม่วงก็อยากกินนะคะมะม่วงเบ้าไอ้ลูกเล็กๆเนี่ยแต่แพ็คนึงตั้งแปดยูโรแปดเก้ายูโรแพงมากเลยค่ะทุกคนเราก็เลยเออกินสตรอเบอรี่ทดแทนก็แล้วกัน ต้องแบบพยายามไอหาของทดแทนให้ได้นะคะทุกคนเพราะว่ามันแพงแล้วว่าเราซื้ออย่างอื่นไปเยอะแล้วแล้วก็อะไรที่หาทดแทนเป็นของเปรี้ยวได้เราก็จะกินอันนั้นนะคะทุกคน อืมเพราะว่าเราต้องซื้อมะม่วงแล้วซื้อของกินของไทยอันนั้นนี่โอ้จน อาจจะจนได้เลยโอเคอืมเห็นอยู่ในห้างสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก ลูกแบบเท่านี้แหละลูกใหญ่จริงๆแต่เคยกินปีที่แล้วมันเปรี้ยว ก็เลยแบบเหมือนอยากกินของเปรี้ยว จะสั่งมะม่วงก็ไม่อยากสั่งเพราะว่ามะม่วงแพ็คหนึ่งแปดยูโรสตรอเบอรี่แพ็คหนึ่งประมาณสองยูโรสามยูโรทุกคนมันครึ่งต่อครึ่งเนาะแต่มันก็กินแทนแค่ขอให้แต่มันเปรี้ยวแค่นั้นนะคนแล้วก็มากินกับน้ำพริก แค่นั้นจบค่ะ มันอยากกินของเปรี้ยวมันเปรี้ยวปาก โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราก็พามากินลาบเนื้อเขาเรียกลาบเลยเนาะถ้าทำสุกเออลาบเนื้อขมๆนิดนึงใส่เราใส่เป็นสะเดาเอาให้มันมีความขมแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวสำหรับใครเอ่อชอบก็อย่าลืมกดติดตามข้างล่างเลยนะคะ วันนี้ก็อิ่มแล้วอิ่มแล้วก็ไปแล้วแฮปปี้แล้วมีความสุขแล้ว อิ่มแล้วเราก็จะไปนั่งในมุมเงียบๆดูโทรศัพท์ต่อไปไปหาตัดคลิปแต่อะไรของเรานะคะทุกคนเราก็เฮ้ยเราอยากตอนนี้คืออยากให้โควิดแบบหายไปเร็วๆมากๆเลยค่ะเพราะว่าแฟนจะได้ไปทำงานที่ออฟฟิศคือถ้าเขาอยู่บ้านคือทุกอย่างเป็นของเขาถ้าลูกค้าโทรมาอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องเงียบแบบจะทำกับข้าวแล้วทำกับข้าวไทยเนาะทุกคนมันก็ต้องปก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 แบบใช้เสียงดังในการทำมากแล้วก็มันเราต้องรอโทรศัพท์เข้ามาเราก็ต้องพักเบรกในการทำกับข้าวด้วยนะแบบว่าแกนั่งทำงานอยู่ตรงห้องนั่งเล่นเนาะแล้วมันก็ใกล้ๆครัวเลยแหละเราจะเปิดไอ้เครื่องให้มันดูดควันก็ไม่ได้เราก็ต้องรอโอ้โหแบบไม่ไหมคะมันก็นั่นแหละกว่าจะได้กินข้าวก็ต้องรอให้พร้อมต้องถามเขาก่อนว่าพรุ่งนี้เนี่ยเพนมีโทรกี่โมงหรืออะไรยังไงไงจะได้เตรียมตัวในการทำกับข้าวโอ้นึกว่าจะดีนะเนี่ยทุกคนโอเคมาบ่นถึงความลำบากของตัวเอง สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาเม้นมาติดตามนะคะ เดี๋ยว รอรอเท่านั้นรอที่จะถึงหน้าร้อน รอที่จะออกจากบ้านนะคะ ทุกคนไปหาเก็บ ผลมงผลไม้ที่ยุโรปกินนะคะ ทุกคน รอรอรอถึงวันนั้น อีกไม่นานแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ก็มกรากุมภากุมภามีนา เดี๋ยวก็ หน้าดอกไม้บานสะพรั่งเดี๋ยวเราก็จะพาออกไปหาดอกไม้สวยๆดูนะคะ ทุกคน ยังไงก็ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม เม้นมาได้นะคะ ทุกคนติชมแนะนำได้จะได้เอาไปปรับปรุงขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่